สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Legend of Kingdom Idle RPG นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแจกโค้ดก่อนกดซ้ายบนแล้วก็กด give code นะครับ โค้ดจะมีอยู่ 3 โค้ดเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงตัวละครที่ควรปั้นนะครับวันนี้หมีก็เล่นเองแต่ตอนนี้ยังไม่มี tier นะ แต่ก็คือลองมาทุกตัวแหละ เรามาเริ่มถึงจูล่งนะครับผมก็เป็นตัวละครที่เวลาใช้ ultimate มันจะปั่นหมู่แล้วก็ดูดเข้ามาแรงมาก ถ้าเกิดจูล่งใช้ ultimate ตรงกลางบอสตรงกลางอีกฝั่งแล้วดูดมา 5 ตัวนี่คือแตกหมดแน่นอนนะครับมีก็เลยจัดไป 3 ดาวแดงเลยก็เป็นตัวแบกที่เก่งสำหรับจกนะครับ ซึ่งตัวจูล่งจะมี ถ้าอันนี้เติมได้จะได้ตัวฮิวครับ อันนี้หมีไม่รู้ว่าใต้เกี้ยวหรือเสียเกี้ยวนะ มันเป็นตัวแจกตัวหนึ่ง นี่ตัวจูล่งเติมตรงนี้นะครับ นี่ก็จะได้ ตัวของเขามานะครับ หรือใครจะอัพดาวก็ได้ เดี๋ยวมีขออนุญาตรับของซะหน่อยนะครับ เป็นของฟรีเนอะ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดตัวละครต่อไปแล้วกันที่หมีปั้นแล้วใบด่าน 10 บวกได้แน่นอนนะครับ ตัวต่อไปคือจิวไท่นั่นเองนะครับ เวลาใช้ ultimate เนี่ยมันจะเอาค้อนทุบครับเราคิดจาก damage ครึ่งหนึ่งมาเป็นโล่ให้เราก็มีรู้สึกว่าตอนนี้ในบรรดาแท้งตัวนี้น่าจะตายยากที่สุดแล้วอาจจะมีตัวอื่นก็ได้แต่ว่าที่หมีลองหมีเจอแค่นี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนมาโฉคือมาเฉียวเอง ภาคนี้มาเฉียวเป็นพระเอกนะเป็นตัวเนื้อเรื่องนะครับ มาเฉียวก็เหมือนเคนชินอะ คือเวลาแกใช้แกจะพุ่งไปฟันครับ แล้วก็ชิงดาบแล้วก็ตายเลย เหมือนดาบบัตโตไซนะแรงดีนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ปั้นง่ายตัวนี้นะอันนี้หมีไม่แน่ใจว่าโจจูหรือกาเซียงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่คือเวลาใช้เขาจะยิง ultimate ครับเป็นสายฟ้าร่วงลงมาประมาณ 5 ดอก คือถ้าเกิดสมมติอีกฝั่งหนึ่งอยู่ตัวเดียวที่ส่วนใหญ่มันจะเหลือบอสตัวสุดท้าย แล้วก็ตัวนี้ยิงทีเดียวหายเลย เท่าที่มีลองนะครับ ยิงแรงมาก สำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UgPhone นะครับสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น 10 เกมพร้อมกันสบายเลยครับ ต่อไปในเรื่องราคานะครับ UVIP จะอยู่ที่วันละ 10 บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน GVIP จะอยู่ที่วันละ 12 บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ 30 วันกับ 90 วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ UVIP 465 บาท เหลือ 285 บาท แล้วก็ GVIP เหลือ 540 บาท เหลือ 320 บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี 4 ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด 7 วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับ ต่อไปก็คือลูกสาวลิโป้นะครับ เลี่ยงฉีฉีนะครับ ก็ นางเป็นตัวแจกฟรีตัวหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็มีแจกเรื่อยๆนะครับ สามารถทำดาวไปได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงอะไรมากหมีว่าไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ แต่ว่าข้อดีของน้องก็คือว่าปั้นง่ายดีนะครับ ต่อไปก็คือซอนลูยู อันนี้หมีไม่รู้อ่านว่าอะไรวะ อยู่ฝั่งงอก็เป็นตัวที่แจกมาตัวหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็เป็นในส่วนการเติมเงินครั้งแรกตัวน้องเป็นตัวละครที่ฮิวทั้งปาร์ตี้ดี ต้นๆของเกมนะครับ นี่เห็นไหมมีในส่วนการเติมเงินด้วยนะครับ ก็สำหรับคนปั้นก็สามารถจัดได้แต่ว่าหมีเปิดน้องไม่ได้เลย ส่วนใหญ่จะออกเป็นตัวอื่นหมดเลย ก็เลยยังไม่ได้ปั้นนะครับไปก็ ไปปั้นเจ้ากาเซียงหรือโจจู่ตัวซ้ายบนนี่แหละมันยิงแรงดี ต่อไปตัว SP นะครับก็คือซุนฮูหยินนี่เองก็คือเมียของเล่าปี่นะครับ ก็นี่หมีเปิด SP ได้ก็เวลานางยิงนางจะยิงเป็นธนู2ดอกเหมือน double stun มายิงแรงมากครับ คือหมีจะบอกว่าเกมนี้ตัวที่เป็น SP เก่งทุกตัว แต่อยู่ที่ว่าเพื่อนๆซ้ำตัวไหนก็เล่นตัวนั้นแค่นั้นเองครับ อันนี้คือตัวที่หมีปั้น เกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับหมีดูแล้วไม่มีภาษาไทยนะครับวิธี re ID ก็แค่ไป กดเปลี่ยน save แค่นั้นเองครับ กดเปลี่ยน save ก็คือ re ID เลยง่ายๆสำหรับเกมนี้นะครับ หรือว่าอีกวิธีนึงก็คือการลบเกมแล้วก็เข้ามาโหลดใหม่ก็ได้ มันจะมีอยู่วิธี2แบบต่อไปก็คือซุนเซ็กนะครับเป็นตัว SP หมีได้มาตัวหนึ่งคือเวลาใช้เนี่ยมันจะไปล้วง damage ฝั่งตรงข้ามครับก็คือ warp ไปตีข้างหลังเลยก็ค่อนข้างเก่งแต่คือหมีจะบอกว่าตัว SP ถ้าจะเล่นจริงจังเนี่ยต้องมีอย่างต่ำ2ตัว ต้องเป็นในส่วน1ดาวแดงมันถึงจะเล่นได้ ถ้าเกิดสมมติ5ดาวอย่างนี้ไม่ค่อย work เรามาดูในส่วนตัว SP มีตัวไหนบ้างเก่งสุดให้ KS เลยให้ริปโป้นะครับ อันนี้จากที่เจอจาก NBC คือริปโป้เวลาใช้ ultimate เนี่ยมันจะฟาดข้างหลังอะแรงมากไม่รู้นะอันนี้คือที่หมีเจออะเสร็จแล้วถ้าเกิดมันฆ่าใครได้มันจะเด้งเลือดครับ ก็ตัวริปโป้ก็เป็นตัวละครที่late game ก็คือเพื่อนๆจะต้องเปิดซ้ำเขาให้ได้เยอะๆ ให้เขาตายยากประมาณนี้ต่อไปในส่วนกวนยูนะครับ ถ้าเกิด กวนยูจะตีเป้าหมายเดียว แต่ถ้าเกิดฆ่าได้มันจะเบิ้ลอีกรอบนึง แถมสร้างเกราะหรือเด้งเลือดหรือเปล่า ถ้ามีอ่านผิดขออภัยนะครับ ก็กวนอูภาคนี้เก่งนะ กวนอูภาคนี้ไม่ได้เป็นแท้งนะครับ ก็มันก็เหมือนแท้งแต่ว่าเป็นแท้งที่มี damage มากกว่าแล้วก็เร่งเลือดด้วยนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนขงเบ้งนะครับ ของโจ๊กนี่เองถ้าเป็นตัว SP ก็ออกยากขงเบ้งจะยิง เป็นน้ำนะโดน3เป้าหมายแล้วก็มี damage ขึ้นเรื่อยๆ อันนี้สายฟ้า คือขงเบ้งแรงอยู่แล้วครับไอตัว SP เก่งทุกตัวเกมเนี้ยนะ ต่อไปในส่วนจิวยี่นะครับ ก็โอ้โหเผาไฟแรงมาก 600% เลยนะ แถมติดถึง5วิเลยเหรอเนี่ย Attack Damage Rating ตัว SP เกมนี้เก่งหมดครับ เอาง่ายๆ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเปิดใครซ้ำเยอะ เปิดใครซ้ำเยอะก็เล่นตัวนั้นก็ได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเข้าโจโฉนั่นเองนะครับ damage 1เป้า 600% แล้วก็เป็นการ stun ข้างหลังอีก1วิเลยด้วยนะ โอ้โห ดีมากนะ อันนี้เตียวหุยแน่นอนนะครับ จังเฟย เตียวหุย 660% นะครับ แล้วก็ตีข้างหลังเลย back knockdown ล้มด้วย อันนี้หมีเคยเจอแล้วในด่านเตียวหุยโหด ทำไมจูโร่งเป็นแค่ ตัว SR ไม่เป็น SP กับเขานะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัว SP ตัวอื่นอีกแล้วกันนะครับ ที่หมียังไม่ได้พูดเนาะมันตัว SP ประมาณ8ตัวได้มั้งตอนนี้ ต่อไปเป็นส่วน ซุนหัวมั้งถ้าหมีพูดผิดขออภัยนะ เป็น shooter ยิงข้างหลังครับ damage แรง แต่คือตัว SP หมีแนะนำว่าเป็นไปได้ควรจะต้องมีอย่างต่ำ2ตัวนะ ให้มันขึ้น1ดาว ต่อไปเล่าปีนะครับ โอ้โหฮิวหนักมากครับออะไร recovery 15แล้วก็คิดจากพลังโจมตีของเขา 480% ในการฮิวอมตะ ต่อไปเป็นในส่วนดอนซูนี่ต่างโตหรือเปล่าวะหมีไม่แน่ใจนะดอนซูเอ้ยไม่ใช่ต่างโตมันตรงคนอ้วนๆอันนี้ยังไม่เคยเจอเลยหมีบอกไม่ได้ว่าเก่งหรือเปล่า ถ้าต่างโตมันจะเป็นผู้ชายอ้วนๆมีเขาตรงหน้าปก ต่อไปเป็นในส่วนอะไรเนี่ยเจนจีเป็นตัวฮิวของวุยนะครับ เฮลติ้งแดนนะระบำเต้นรำ อันนี้มีอ่านแล้ว อันนี้พูดแล้วโอเคครับ ก็มีสรุปให้ฟังถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆเปิดตัว SP ซ้ำไม่ได้เยอะก็มาปั้นตัวแบบหมีก็ได้5ตัว standard ตรงนี้จบได้ทุกคอนเทนต์เลยที่หมีเล่นดาว10บวกแน่นอนแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวละคร SP ขอให้ซ้ำ2ตัวสามารถเล่นได้เลยครับตัวไหนก็ได้ แต่หมีจะบอกว่าซุนฮูหยินมันปั้นง่ายนะซุนฮูหยินมันจะมีแจกอยู่แล้วครับ2ตัวฟรีเลยจะทำให้ซุนฮูหยินกลายเป็น2ดาวแดงง่ายตัวอื่นมันไม่มีแจกนะ เรามีขออนุญาตเปิดกาชาขำๆแล้วกันแล้วมีตั้ง21โลอย่าลืมใส่3โค้ดด้วยนะครับอ้าวถ้ามาลุงแบบนี้คือตัว SP ครับโอ้ ได้ ซุนหัวครับผม damage แรง เป็นน้องเป็นธนูนะครับ คำถามเด็ดก็คือว่าเปิดตู้ธรรมดาตัว SP ออกไหมออกนะครับแต่ออกยากใช้คำว่าออกยากส่วนใหญ่ก็ประมาณตัว SR จะออกเยอะกว่า เดี๋ยวมีขออนุญาตมันจะมีไอ้นี่ตัวหนึ่งนะบางทองแต่หมียังไม่มีอะไรยังบอกไม่ได้ว่าเก่งหรือเปล่า แต่น่าจะเก่งนะ แต่ไอ้กาเซียงหรือว่าตัวจู่เนี่ยแหละไอ้ตัวนักเวทอะเก่ง แล้วก็ จูล่งเก่งจูล่งนี่เข้าไปแล้วใช้อันติได้ ไอ้ใช้อันติเมื่อไหร่มันจะหมุนหอกครับมันจะดูดฝั่งตรงข้ามมาแรงมาก อันนี้เป็นเปิดก๊กครับเปิดก๊กก็แล้วแต่เพื่อนๆแต่ว่าหมีเน้นจกเหมือนเดิมเพราะหมีชอบนะหมีก็จะเล่นแต่จกนะครับประมาณนี้ ไม่ออกเลยนะครับแบบก๊กออกยากอยู่แต่ถ้าเกิดออกมันจะการันตีเป็นตัวที่เราเลือกแน่นอนนะฝ่ายไหนฝ่ายไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปรีวิวระบบต่างๆของเกมให้ดูนะครับสำหรับคนที่จะมาเล่นนะคือโดยส่วนตัวที่หมีเล่นหมีว่ามันใช้ได้อยู่นะใช้ว่าเขาว่าใช้ได้อยู่อาจจะไม่ได้แบบสนุกแบบเวอร์แต่ก็คือใช้ได้นะครับ นี่ตัวของหมีก็จะมีในส่วน จูล่งแล้วก็ แท้งอย่างของง้อหมีจะไว้ข้างหน้านะ แท้งชื่ออะไรนะ เห็นไหมวางแบบนี้คือผ่านด่านง่ายมากโอ้โหเพื่อนๆสามารถวางแบบหมีแล้วจบ10ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวฮิลที่หมีแนะนำไปก็ถ้าเกิดซ้ำ2ตัวไปก็มาลงก็ได้นะแต่หมีดูตอนนี้มันไม่ต้องใช้ตัวฮิล damage อย่างเดียวก็ผ่านแล้วอะ อ๋อไอตัวเนี้ยครับเนี่ยไอยูจินเนี่ยมันมีจับเห็นไหมนี่เห็นไหมมันดึงไอ้นี่หมีไปกาเซียงเห็นไหมครับ มันสามารถล้วงฝั่งหลังเราเนี่ยเอาไปลุมกระทืบฆ่าได้เลยครับ พลังมันก็ไม่ได้ห่างอะไรมากนะแต่มันขาดมากเลยคือตอนนี้ต้องบอกว่าจูล่งหมี3ดาวแล้วไงพอ3ดาวแม่งโหดมากจูล่งแม่งทิ่มแบบโอ้โหยิกยิกอะจูล่งอะนี่ยังไม่ได้ใช้ ultimate จูล่งนะถ้าใช้มันจะแบบควงหอกเท่มากเลย ยังไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายเลยครับแค่เข้าปะทะก็ตายหมด จูล่งกูทิ่มตายหมดอะโอ้โห วีรบุตรเตียงปันเตียง เตียวจูล่งนะครับผม เอามาดิตีไงเอามาดิฮิ้ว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 เจอหอกเข้าไปครับ อ้าวเล่าปีมาอย่างนี้ต้องส่งใครมาแน่ๆนะครับถ้าอย่างนี้ส่วนใหญ่ต้องมีบอสครับบอสต้องเก่งโคตรอย่างจริงๆด่านมันไม่ง่ายอย่างนี้นะตอนแรกหมีก็ติดลิปโป้เอาแล้วเจอเตียวหุยแล้วว่าตัว SP เดี๋ยวลองมาดูครับเตียวหุยโหดขนาดไหนนะครับโหดแน่นอนนะ เอาเดี๋ยวมีขอลองเปลี่ยนตัวเอาโจจูหรือกาเซียงอันนี้หมีไม่ชัวร์ว่าใครนะแต่ไอสองตัวนั้นแน่นอนเอาตัวใหม่ครับน้องผู้หญิงครับสวยๆยิงธนู เป็นตัว SP ครับ อย่างที่หมีบอกตัว SP อย่างต่ำก็ควรจะต้องมีสัก2ตัวนะมันเล่นได้ตอนดาวแดงอะเริ่มมาตัวเดียวไม่ค่อยเก่ง มาเจอกันหน่อยน้องสามได้เลยจังเฟยเตียวหุยนะครับโอ้เตียวหุยยังเถื่อนเลยว่ะ โอ้เตียวหุยมันผลักกระเด็นเลยโอ้โห นี่ครับ ultimate double stun โอ้โหยิงเตียวหุยไม่เข้าเลยครับโอ้นี่ อ๋อมันยิงเป็นเอโอ้โหเตียวหุยเก่งมากเลยเตียวหุยอย่าทำหนู โอ้โห fail นะครับเห็นป่ะพอเวลาเจอบอสอย่าง map เขาที่แล้วเจอลิโป้ลิโป้นั่นก็เก่งเดี๋ยวมีขออนุญาตเอา โจจูมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวโจจูยิงสายฟ้าให้ดูครับเราจะรู้ซึ้งว่าเป็นไง ยังไม่ใช้ท่าไม่ตายตายกันก่อนแล้วว่าโอ้โห เจ็บจริงๆนะจิวท่ายหมียืนไม่ได้เลยนะครับนี่ double stun ยิงไปก่อนครับเจอกาเซียงหน่อยเจอจูนี่ครับเห็นไหมโจจูยิงเตียวหุยเดียวตายมันยิงเป็นสายฟ้าลงมา5ดอกซ้อนเลยครับแรงมากโอ้หมีว่าแบบตัวโจจูนี่น่าจะแบบเป็นตัวปราบบอสโดยตรงเลยประมาณนี้นะครับเก่งยังไงก็โดนโจจูยิงตายอ่ะ แต่ว่าเห็นไหมครับซุนฮูหยินเนี่ยมันจะมีแจกฟรี2ตัวหมีก็เลยแนะนำว่าสำหรับสายเติมน้อยเนี่ยถ้าได้ซุนฮูหยินก็ดีแหละเพราะว่ามันได้ฟรี2ตัวก็เราสามารถทำ2ดาวแดงได้เลยแล้วมันจะเก่งมากนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ